แม่แม่ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับอ้วนด้วยนะคะ นั่งไปด้วยก็จกข้าวยายไปด้วยค่ะแม่แม่ ยายจ๋ายาย อืมมันหอมเหลือเกิน โอ้ยดูค่ะ อ๋อน้ำหมูนั่นนั่นเอาไปไรอ่ะทำไมดึงมือพ่อไปไหน ไปด้านนู้นอีก น้องนาแม่ไม่มีตังค์จ่ายแล้วลูก อ่ะแม่ไม่มีตังค์จ่ายแล้วแต่อ้วน สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะแม่แม่วันนี้เร่งรีบมาก ตั้งใจจะมา เอ่อตักบาตรนะคะ แต่ว่า มัวแต่จะเตรียมตัวอาบน้ำไม่ทันพระท่านนะคะ ตอนนี้วิ่ง วิ่งตามไปใส่บาตรแล้วค่ะแม่แม่ ไหนตาอ้วนพระท่านอยู่ไหนแล้ว อ๋อพระท่านอยู่ร้านยายพอดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ตอนนี้น้องนางเขาถือไวตามิลด้วยนะคะแม่แม่เห็นไหมเอ่ย ถือไวตามิลด้วยค่ะแม่แม่จะกินก็ไม่กล้ากินค่ะ นะคะ ต้องไปอ่าทำบุญก่อนนะคะทำบุญก่อนเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะแม่แม่ เอฟ ซี สวัสดียามเช้าด้วยนะคะ วันนี้วันพุธ วันที่เท่าไหร่ไม่กล้าไม่กล้าพูดกลัวผิด <laughs> อ่านั่งนั่งนั่งรับพรกับยายเลย นั่งรับพรกับยายเลยค่ะ อ่า แป๊บหนึ่งนะคะ เถอะจ้าค่ะหลวงตาอืม นั่งข้างๆยายเลยนั่งข้างๆยายเลย อย่าไปจกข้าวยายนะตาอ้วนระวังนะ <laughs> นั่งไปนั่งมาเดี๋ยวไปจกข้าวยายค่ะแม่แม่ อืม แม่แม่ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับอ้วนด้วยนะคะ นั่งไปด้วยก็จกข้าวยายไปด้วยค่ะแม่แม่ ยายจ๋า ยาย อืมมันหอมเหลือเกิน โอ้ยดูค่ะ ยายก็อดหัวขวัญไม่ได้ เอาแตงโมดีกว่าแต่อ้วน อ๋อไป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  ขโมยแตงกวายายไปทุกวันเลยนะคะ เอาไม่ไป ไม่ไปค่ะแม่แม่ไม่ได้กินไม่ไปดูเขานั่งลง ให้กินก่อนก็ได้ นี่นี่นี่อยากกินข้าว อยากกินข้าว
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปกินข้าวที่บ้านเราลูก จะนั่งเก้าอี้ นี่นี่นี่สงสัยข้าวสงสัยข้าวไหนแม่ดูซิ อ๋อยายเขาใส่บาตรหมดแล้วลูก <laughs> ไอ้คือบุญจ้าค่ะย่า ค่ะ เคยได้กินข้าวแล้วทีนี้จำได้นั้น นั่งลงแล้วค่ะแม่แม่เขาไม่ยอมไปเลยนะคะ ถ้าเขาไม่ได้กินนะคะ เพราะว่า โอ้ย ตดดังด้วยค่ะ <laughs> มาบ้านยายนี่มีแต่ความสุขค่ะได้กินตลอดแล้วทีนี้จำเวลาทำบุญตักบาตรเคยได้กินข้าวนะคะและนี่ก็หอมพอดีว่าข้าวช่วงเช้าๆนี่ก็จะหอมหอมอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะคุณย่าก็กำลังหุงเสร็จใหม่ๆเลยก็แบบว่าอืมมันยั่วยวนหัวใจเหลือเกินนะคะแม่แม่บาที่นี่ก็อยากกินนะคะอยากกิน อืม
ไปเยอะไป กินกับเปอร์เซ็นต์
แตงกวากรอบๆยามเช้าไปแบ่งให้พ่อแสนด้วยตาอ้วน
เยอะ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 
น้องนางกินคนเดียวไม่ได้นะลูกปะกลับบ้าน
เยอะเยอะมา
ไม่ค่อยอยากกลับเท่าไหร่นะนั่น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 
เยอะเยอะ
ระวังเด้อระวังเด้อไปหายายอีกแล้ว <laughs> โอ้ยโอเคค่ะคุณยายกล้วยยังไม่มาใช่ไหมคะ กล้วยยังไม่มาค่ะแม่แม่ นะคะอ่ะ ไปก่อนค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ ที่แรกว่าจะอาบน้ำก่อนนะคะวันนี้พอมีแดดออกมาหน่อยตอนเช้าแต่ว่า ตื่นสายนะคะ
เยอะเยอะ อ้วนเรือ
<laughs> อ้าวกินชะอมก่อนค่ะแม่แม่ กินผักก่อนให้เขากินก่อนแต่อ้วนอุ้ยทำไมลูกนางชอบกินชะอมจังเลย เนาะ
ยาในพุ่งไงเนี่ย
ดูค่ะแม่แม่ กินดีมากเลยนะคะนี่ชะอม แต่ว่าไม่ไม่ได้เป็นผลเสียต่อลูกนะคะแม่แม่เป็นผลดีต่อเขานะคะชะอมเนาะอ่าไปลูกไป โอ้กินเก่งกินเก่ง เป็นคนตัวเล็กเนาะค่ะเนาะแม่แม่กินแต่ชะอมนะคะ น้ำหนักสิบกิโล <laughs> กินแต่ผักกินแต่ผลไม้แต่อ้วนได้ไงก็ไม่รู้นะคะ ไปค่ะ ถือว่าได้พาอ้วนเดินออกกำลังกายยามเช้าไปในตัวนะน้องหมา ไปในตัวด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ แม่พาค่ะยืดเส้นยืดสายค่ะแม่แม่ วันนี้เดี๋ยวตอนเย็นนะคะอ้วนไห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 นขึ้นไปแล้วหญ้าเขากินไม่ได้ อยากกินหญ้าเด้นี่
มามาเฮ้ยล้มเลยล้ม
หญ้าสวนของคุณปู่คุณย่าเขานะคะแม่แม่ อ่ะอยากถูต้นนี้ ต้นไม้ก็เล็กนิดเดียว อ่ะไปค่ะ วันนี้ตอนเย็นนะคะแม่แม่ เอฟ ซี น้องนางจะไปร่วมกิจกรรมงานวันเกิดน้องนะโมนั่นนั่นเอาเป็นไรอ่ะทำไมดึงมือพ่อไปไหนไปด้านนู้นอีกน้องนาแม่ไม่มีตังค์จ่ายแล้วลูก อ่ะแม่ไม่มีตังค์จ่ายแล้วแต่อ้วน ฉันหมดเงินแล้ว เมื่อวานเคยเมื่อวานเสร็จจากร้านยายแล้วมาร้านตรงนี้ต่อเดย์ที่นี่จำได้นี่ แล้วมาทุกวันจะมีตังค์ที่ไหนจ่ายเขาเนี่ย หืม อ่ะแม่หมดตังค์จ่ายพี่เขาแล้วลูกจำได้ค่ะย่าอยากกิน โอ้ยดู ร้านพี่คนสวยก็มีทุกอย่างเลยทีนี้เอายังไง ผ่านไปก่อนนะคะ อ่าทีนี้มาดูพ่อแสนให้พ่อแสนดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะคะแม่แม่ พ่อแสนดื่มน้ำแป๊บหนึ่งค่ะเช้านี้นะคะก่อนนอนก็ต้องดื่มน้ำนะคะแม่แม่ตื่นเช้ามาช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนเนาะเด็กๆก็จะหิวน้ำเป็นปกติอยู่แล้วนะคะก็จะให้เขาดื่มน้ำก่อนนะคะให้เขาดื่มน้ำก่อนแต่ว่ากิน ต้นสับปะรดกินหญ้าแล้วนะคะในรอบเช้า ตื่นช่วงตีห้าค่ะแม่แม่ นะคะ ชื่อ เดี๋ยวเฝ้าพ่อแสนดื่มน้ำแป๊บหนึ่งค่ะแม่แม่พอดี ตาอ้วนพาน้องนางเดินเล่นข้างนอกรอแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าไม่เฝ้าพ่อแสนจะดึงสายยางเล่นค่ะ เด็กๆบ้านนี้ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะคะชอบพากันดึงเล่นสายยางนะคะแม่แม่ แต่ว่าไม่ไม่เรื่องทำร้ายคนเนี่ยไม่ได้ทำร้ายใครนะคะแต่ว่าชอบเล่นสายยางนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะชอบเล่นชอบอันชอบดึงเอามาม้วนตัวเล่นอย่างนี้นะคะแม่แม่ คือแบบโอ้ยสังแมนเนาะเผลอไม่ได้นะคะเผลอไม่ได้เขาชอบเล่นสายยางพ่อแสนก็ชอบเล่นลูกนางก็ชอบเล่นนะคะแม่แม่อ่าฉะนั้นเวลาเรา ให้เขากินน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอาบน้ำให้เขาต้อง ระวังเรื่องสายยางมากหน่อยเพราะว่า ในแรงของเขาพละกำลังของน้องช้างเนาะแค่นิดนึงสายยางก็ขาดแล้วนะคะแม่แม่ อ่าฉะนั้นเราก็ต้องเซฟสายยางสักหน่อยนะคะ นะคะอย่างพ่อแสนกินอิ่มกินน้ำกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โยกอย่างนี้อยู่แล้วนะคะแม่แม่เขาเป็นช้างที่ โดยกรรมพันธุ์แม่เขาเนี่ยโยกมาแล้วนะคะแล้วเขาก็โยกเหมือนกรรมพันธุ์พ่อกรรมพันธุ์แม่เขาเนาะนะคะ แม่แม่เข้ามาติดตามใหม่เนาะค่ะสงสัยว่าเอ๊ะพ่อแสนเขาหิวเขาอะไรหรือเปล่าทำไมเขาโยกตลอดเวลาพ่อแสนเนี่ยเขาเป็นช้างที่ อ่าลักษณะเขาโยกอยู่แล้วเนี่ยค่ะแม่แม่จะกินจะยืนจะอะไรเขาก็โยกนะคะเนาะอ่านะคะนี่ก็เผื่อแม่แม่ที่เข้ามาติดตามใหม่หรือว่าแม่แม่ที่ติดตามอยู่อาจจะสงสัยนะคะก็แจ้งแม่แม่ไว้ตรงนี้เลยนะคะว่า เขาเป็นมาตั้งแต่เด็กนะคะเป็นมาจากกรรมพันธุ์แม่แม่ก็จะสังเกตเห็นอยู่หลายๆเชือกแหละค่ะที่จะเห็นที่เขามีลักษณะ โยกโยกแบบพ่อแสนนะคะบางเชือกโยกซ้ายโยกขวาบางเชือกโยกไปข้างหน้าหลังเหมือนพ่อแสนแต่ละเชือกก็จะโยกไม่เหมือนกันนะคะขึ้นอยู่ที่กรรมพันธุ์แล้วก็ ขึ้นอยู่ที่น้องตัวน้องช้างเองด้วยนะคะส่วนน้องมินนี่เนี่ยไม่โยกนะคะแม่แม่ไม่ไม่โยก เพราะว่าพ่อเขาก็ไม่โยกแม่เขาก็ไม่โยกนะคะมาจากกรรมพันธุ์ด้วยซะส่วนใหญ่เลยเนาะค่ะแม่แม่ ในวันนี้เนี่ยปกติวันเกิดน้องนโมเนี่ยจะได้พ่วงกันไปสองเชือกเพราะว่าพ่อแสนไม่ได้ตกมันแล้วแต่ว่าในปีนี้เนี่ยพ่อแสนเพิ่งหายจากอาการตกมันและแม่แม่สังเกตดูขมับตรงนี้นะคะ ขมับตรงนี้ยังยังบวมอยู่ นะคะแม่แม่อ่ะก็เลย ยังไม่ได้พาไปไหนด้วยเนาะค่ะเนาะเอาที่ปลอดภัยดีกว่านะคะอ่ะจะเอาไปให้ลูกนาง ลูกนางไปเดินเล่นอยู่ครับพ่อแสนเจ้ากินอิ่มแหละตี เจ้าอิ่มแล้วไป อ่ะยังกินอยู่ค่ะแม่แม่ ให้เขากินน้ำแป๊บนึงนะคะ อ่าอิ่มแล้วโอเค น้องนิกต้องเก็บสายยางให้ก่อนค่ะแม่แม่ถ้าอย่างนั้นจะเอาสายยางมาเล่นนะคะ แต่เล่นเนี่ยก็คือไม่ได้เล่นอะไรแบบขนาดนั้น คือเล่นแบบว่า เอามาแบบโยนตัวเองอะค่ะแม่แม่หมุนรอบตัวเอง <laughs> สาเขาเนาะแม่แม่ เอฟ ซี ชึบ ปิดน้ำแป๊บนึงค่ะ วันนี้บรรยากาศประมาณนี้เลยค่ะแม่แม่ยามเช้านะคะ วันนี้มีแดดเด้อแม่แม่เมื่อวานไม่มีแดด แต่ว่าคือฝนสิตกอยู่ค่ะ คือฝนจะตกอยู่นะคะ ต้นสับปะรดให้พ่อแสนก่อน ต้นสับปะรดจะได้ถึงอาทิตย์หน้าไหมเนาะนี่เนาะ หญ้าก็ไม่มีค่ะแม่แม่ เอ้ยมีลูกสับปะรดมาฝากพ่อแสนด้วยค่ะ <laughs> ชอบต้นสับปะรดล็อตแบบล็อตสองล็อตนี้มากเลยนะคะแม่แม่เพราะว่ามีลูกสับปะรดติดมาเยอะแล้วทำให้เด็กๆเขาอยากกิน เขาอยากกินอะไรนี้นะคะอยากกินอาหาร นะคะ อืมโอเคค่ะยังไงเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะแม่แม่ น้องนิกรีบไป ตุ๋นข้าวให้น้องพราวไว้ไม่รู้จะไหม้หรือยังไงนะคะเนี่ย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปด้วยค่ะเด้อแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้วนๆกับพ่อแสนด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ